ใต้แสงจันทร์ที่ลอยสูงเหนือป่าทึบ แสงของธรรมชาติดูเงียบงันและน่าขนลุกเป็นพิเศษในคืนนั้น พวกเราห้าหกครอบครัวที่ออกไปรับจ้างเก็บมันสำปะหลังในไร่ห่างไกลจากหมู่บ้าน ต้องเร่งรีบทำงานจนดึก หลังจากเก็บมันสำปะหลังเสร็จครบจำนวน ทุกคนเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางกลับบ้าน ทว่ารถแต่ละคันก็ยังคงหยุดพักรอ เพื่อนร่วมทางบางคนล้อมวงคุยกันบ้าง นั่งเงียบๆดูเปลวไฟค่อยๆมอดไหม้บ้าง ท่ามกลางบรรยากาศที่แสนเงียบงัน รถอีแต๊กของครอบครัวหนึ่ง ที่เป็นสองผัวเมียดูจะมีปัญหาไม่เหมือนใคร เมื่อพวกเขาพยายามจุดไฟ แต่ไม่ว่าอย่างไรไฟก็ไม่ยอมติดเสียที ชายหนุ่มซึ่งเป็นสามีในรถนั้นดูเมามาย นั่งส่ายหัวหัวเราะพลางสบถในความมืด ส่วนภรรยาของเขาพยายามจุดไฟอย่างใจเย็น นกบนต้นไม้รอบข้างเริ่มส่งเสียงแปลกๆ พากันบินหนีเหมือนรับรู้สิ่งไม่ดี ทำไมมันไม่ยอมติดวะ หญิงสาวพึมพำ แววตาเริ่มกังวลและเบิกกว้างขึ้น เมื่อเริ่มสังเกตว่าไฟที่ก่อไว้ในไร่อื่นๆ ติดอย่างปกติ แต่ของเธอกลับมอดลงทุกครั้งที่พยายามจุดใหม่ หลังจากนั่งพักกันครู่ใหญ่ พวกเราก็เตรียมตัวกลับไปตามเส้นทางเดินที่ขับมาตั้งแต่เช้า รถแต่ละคันก็ทยอยขับตามกันไปเรียงกันเป็นแถว ทันใดนั้นเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น รถของคู่สามีภรรยานั้นค่อยๆเอียงไปทางปากเหว เสียงเครื่องยนต์ดังลั่น แต่ไม่สามารถหยุดแรงโน้มถ่วงที่ดึงให้รถค่อยๆถลำลงไปได้ ทุกคนได้แต่หันกลับไปมองในความมืด เงียบงัน นิ่งช็อกไม่สามารถขยับตัวได้ เพียงไม่กี่อึดใจ เสียงกระแทกดังก้อง เมื่อรถอีแต๊กทั้งคันถลำลงสู่เหวพร้อมมันสำปะหลังที่บรรทุกอยู่4 ตัน เหล็กคอกที่หุ้มด้านข้างบีบร่างภรรยาที่พยายามกระโดดออกมาก่อนจะตกลงไป เราทุกคนตกใจกระโดดวิ่งไปที่จุดเกิดเหตุ เราช่วยกันคุ้ยหาร่างเธออย่างสิ้นหวัง ท่ามกลางความมืดที่เริ่มเข้ามากลืนกิน ทุกคนแยกย้ายกันค้นหา โดยไม่มีใครคิดว่าจะได้ยินเสียงใดอีกแล้ว แต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น กูอยู่นี่ เสียงผู้หญิงแผ่วเบาและเศร้าหมองแต่ชัดเจน ดังออกมาจากจุดหนึ่งของซากรถ มีเพียงแม่ของฉัน ป้าอีกคน และพี่ชายคนหนึ่งในกลุ่มที่ได้ยิน พวกเขาพากันคุ้ยและขุดลงตรงที่เสียงดังออกมา จนพบร่างเธอใต้กองเหล็กและดิน มันเป็นภาพที่ทำให้หัวใจทุกคนหยุดเต้น ชายคนหนึ่งรีบหอบร่างของเธอขึ้นรถและพาไปส่งโรงพยาบาล แต่ในที่สุดเมื่อถึงมือหมอ ร่างนั้นไร้ชีวิตมาแล้วตั้งแต่ช่วงที่ตกลงไป คืนนั้นแม่ของฉันกลับบ้านพร้อมกับใจที่สั่นไหว เมื่อถึงบ้านแม่ก็เข้านอนด้วยความรู้สึกไม่สงบ ไม่นานหลับไปเพียงเพื่อพบกับความฝันที่ทำให้ต้องสะดุ้งตื่น แม่ฝันเห็นร่างเลือนลางของหญิงที่ไปปรากฏขึ้นในห้องนอน ร่างของเธอล่องลอยเข้ามาเหมือนเงาที่ไร้จิตวิญญาณ ในตาเศร้าสลดแต่เต็มไปด้วยคำถาม พี่ตัดขาดหนูทำไม เสียงนั้นแผ่วเบาเหมือนสะท้อนความอัดอั้น หนูไปทำอะไรให้พี่ แม่สะดุ้งตื่นขึ้นน้ำตาไหลอาบแก้ม ใจเต้นรัวไม่หยุด ตอนเช้าแม่ตัดสินใจไปจุดธูปขออโหสิกรรม และขอให้เธอไปสู่ที่สงบ ทว่าเรื่องราวไม่จบลงเพียงเท่านั้น ชาวบ้านใกล้ไร่ได้ยินเสียงร้องไห้ในค่ำคืน บ้างก็เป็นเสียงสะอึกสะอื้น บ้างก็เป็นเสียงคล้ายคนขาดใจ บรรยากาศในไร่เงียบงัน แต่เต็มไปด้วยความน่ากลัว บางครั้งเสียงลึกลับนั้นดังก้องออกมาจากในความมืดในป่า คนต่างบอกว่าเป็นเสียงของหญิงสาวที่เสียชีวิต และเสียงของเธอยังคงอยู่รอบๆไร่แห่งนั้นเป็นเวลานาน กาลเวลาผ่านไป เสียงสะอึกสะอื้นค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลาที่ผ่านพ้น แต่นับตั้งแต่นั้นทุกครั้งที่นึกถึงเหตุการณ์ในคืนนั้น หัวใจของเราก็ยังไม่ลืมสัญญาณที่ไม่สามารถอธิบายได้จากเธอ หญิงสาวผู้จากไปในความมืด แต่เสียงนั้นกลับสะท้อนดังก้องอยู่ในความทรงจำ